ตอน ตอนเพื่อน ไอ้ตอน ไอ้ตอน เอ้ยตอน มึงหลับเหรอ เอ้ยตอน มึงจะหลับไหมเนี่ย
ใครลาบไอ้สัตว์กูไม่ลาบ
โอ้โหไอสัตว์กูเรียกมึงขนาดมึงไม่หลับเลยอะ
อย่า
อย่าไอ้ไอ้มึงเมาเหรอ
กูง่วงนอนกูนอนก่อน
มึงเมาง่วงนอนมึงมึงไม่ต้องบอกอ้างว่าง่วงนอนหรอกไอสัตว์ แหมเขาว่านะง่วงนอน
กูใคร
โอ้โถไอ้ควายไปนั่งแดกต้องไปนะ ไปนั่งแดกดิไหม มึงจะหลับทำเหี้ยอะไรอ่ะ
กูว่ากี่โมงไอ้สัตว์
โถไอ้ควายไม่เกี่ยวหรอก มึงก็ยอมรับว่าเมาแค่นั้นแหละ เมาเนี่ย
แข่งพอกูแค่ง่วงนอน
โถไอ้ควายเมาง่วงนอนเหมือนกันแหละขออ้างคนเมาไอ้เหี้ยว่าง่วงนอน